สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นนะคะ ฝนตกเย็นสบายๆครูชุมีเรื่องเล่านะคะ ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลน้ำตาคลอ น้ำตาซึมทำไมถึงน้ำตาคลอทำไมถึงน้ำตาซึมนะคะ นี่แหละค่ะครูชุก็จะมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เริ่มบรรยากาศเลยนะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปลอดฝนนะคะ ไม่มีฝนตกเลยนะคะ พอตกยามเย็นเท่านั้นละค่ะ โอ้โห คนก็หลั่งไหลกันมานะคะ แล้วก็กทมก็เหมารถบัสมานะคะ2คันนะคะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ มาจากกทม แล้วก็รถตู้อีกมากมายเลยนะคะ และครูชูก็ จะเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ บรรยากาศจากนั้นนะคะบอสโจก็ได้ตั้งเวทีเสร็จพอตั้งเวทีเสร็จแล้วก็จะมีประตูทางเข้านะคะ เป็นบ้านผีสิงนะคะ หรือเกี่ยวกับคายอ้อนะคะทำเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นบ้านนะคะโพรงบ้านยาวนะคะ ก็มีผีอยู่ในนั้นนะคะ หลายตนเลยนะคะ มีทั้งน่ากลัวนะคะ ส่วนมากจะกลัวค่ะ ใครเข้าไปทางนี้ก็กลัวทุกคนร้องวีดร้องวัดกันทั้งนั้นเลยนะคะ บอสโจก็โหยหัวแหลมมากเลยนะคะ เขาเรียกว่ามันสมองเป็นเลิศเลยนะคะ ในวันปิดฤดูกาลโอ้โห เป็นที่น่าหัศจรรย์มากเลยนะคะ ก็ไปถ่ายรูปตรงบ้านผีสิงกันนะคะ เป็นแถวยาวเลยนะคะ <coughs> แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดสำคัญมากเลยนะคะ <coughs> จุดสำคัญมากเลย ในขณะที่กำลังเล่นอยู่ใช่ไหมคะ ก็มีวงนะคะเขาเรียกว่าวงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็มาร่วมแสดงด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มีแขกรับเชิญนะคะ อย่างเช่นดิวนะคะ น้องดิวนะคะ ก็มาร่วมรายการนี้ด้วยนะคะ ในวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอำราอะไรกันนะคะ น้องก็มาในชุดตอนแรกเลยนะคะ เป็นชุดราตรีเลยนะคะ สวยมากนะคะ เอาทองทองสีน้ำตาลนะคะ ชุดราตรียาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โอ้โหนะคะ พอน้องร้องเพลงเสร็จใช่ไหมคะ เป็นผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพราะมาก หลังจากนั้นโอ้โหมีช็อตนี้สำคัญมากเลยนะคะ ขบวนแห่นะคะ ขบวนแห่ตั้งแต่หน้าเวทีขึ้นไปบนเวทีนะคะ ขบวนแห่ก็สวยนะคะ ของคายอ้อนะคะโอ้โหสวยอลังการมากๆเลยนะคะ ใช้ผู้คนนะคะมากมายหลายร้อยชีวิตเลยนะคะ เดินตั้งแต่หน้าเวทีจนขึ้นเวทีนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งของเรามาในชุดสวยมากๆ เหมือนเขาเรียกว่า นางฟ้าตัวน้อยๆเลยนะคะ เหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ สวยนะคะ ก็เดินมานะคะ มี3ท่านนะคะ มีนะคะออมแอม แล้วก็สุสายใยนะคะ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งตรงกลางนะคะ ขึ้นขบวนแห่กันนะคะ แล้วก็ขึ้นบนเวทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็ร้องเพลงของคายอ้อนะคะขนลุกกันเลยนะคะ บอสโจก็ร่วมแจมร่วมแสดงด้วย แล้วก็ร้องเพลงคายอ้อกันนะคะ สวยมากๆนะคะ งานนี้จัดขึ้นโดยเฉพาะในวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หลังจากนั้นอะไรครูชุ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็ขึ้นเวทีร้องเพลงนะคะ มาในลุคนะคะ ผีเสื้อสีชมพูนะคะ สวยอลังการมากนะคะ มาลัยนะคะ มากันก็โอ้โหพวงหนึ่งจากพวงสองพวงสามพวงสี่เป็นสิบสิบพวงเป็นร้อยพวงเลยนะคะ มาลัยเงินล้านนะคะ ขึ้นสู่บนเวทีนะคะ ตอนแรกก็มาลัยเงินแสนใช่ไหมคะ มาลัยเงินแสนเป็นสิบสิบพวงเลยนะคะ มอบให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง จากนั้นมาลัยเงินล้านนำโดยพ่อนนท์นะคะ แล้วก็ยายไรหรือพ่อการชัยนะคะ ขึ้นสู่บนเวทีมาลัยเงินล้าน น้องอุ๋งอิ๋งหันมาน้ำตาคลอครูช่วยเห็นภาพแล้วครูช่วยยังน้ำตาไหล อดไม่ได้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็กั้นน้ำตา มองไปหาพ่อนนท์มองไปหายายไร น้ำตาก็อย่าไหลออกมานะคะกำลังจะไหลออกมาตื้นตันจนพูดไม่ถูก ร้องเพลงไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าตื้นตันใจนะคะ กับมาลัยเงินล้านโดย FC พลังเงียบ FC หลายๆท่านนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีครูชุร่วมอยู่ด้วยนะคะ เห็นแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ อีหลาอุ๋งอิงของเรานะคะ น้องมองตาพ่อนนท์มองพ่อกรรชัยน้ำตาก็คลอนะคะ ร้องเพลงแทบไม่ออกครูชูนขนลุกเลยนะคะ น้ำตาไหลเลยช่วงนี้ โอ้โห สุดยอดยอดมากแล้วก็ประทับใจนะคะ และน้องก็เลยบอกว่าไม่ร้องไม่ร้องนะคะ น้องฝืนนะคะ ฝืนออกมาก็บอกว่าไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวแต่งหน้ามาสวยๆเดี๋ยวน่าจะรบหมดนะคะ คือฝืนนะคะ ฝืนทั้งๆที่น้องอยากจะร้องออกมานะคะ ฝืนมากๆเลยแล้วน้องก็บอกว่าไม่ร้องไม่ร้องนะคะพ่อกรรชัยบอกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะคะ น้องก็เลยฮึดไม่ร้องนะคะ แต่น้ำตาซึมเลยนะคะ เห็นภาพแห่งความประทับใจเมื่อคืนนี้ จบไปด้วยดีกับมาลัยเงินล้านล้านกว่านะคะ ไม่รู้ว่ากี่พวงกี่พวงมาลัยเต็มหน้าเวทีแล้วก็บนคออีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ ใส่ไปทีละชุดละชุดชุดละ10พวง5พวงนะคะ แล้วก็มาเจอมาลัยยักษ์เงินล้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็แต่งชุดสีเขียวอีกชุดหนึ่งโอ้ยสวยมากๆเลยนะคะ เต้ยลานะคะ เต้ยลาน้องก็ยังเล่นมุกนะบอกว่าไปแล้วนะ เจอกันปีใหม่ เจอกันปีใหม่นะคะ แล้วก็บอกว่าจะไปแล้วจะไปนอนแล้วนะคะ ก็ยังเล่นมุกตลกอีกน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวยอลังการมากก็จบไปด้วยความ happy นะคะ ไว้อาลัยกันปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลเมื่อคืนนี้จบไปด้วยความสวยงาม จบด้วยความประทับใจและภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟังว่ามีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งบ้างนะคะ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะ ทุกท่านก็แสดงความยินดีนะคะ กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็อำลาอะไรกันนะคะ ภาพแห่งความประทับใจในระหว่างเต้ยลาทุกคนก็มาเต้ยลากันซอดแจ้งเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เห็นแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ บอสโจก็บอกว่ายังไม่ได้นอนเลย ก็ทำอาหารเลี้ยงนะคะ กับคนที่จะกลับกทม รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะ มีเจ้าของนะคะเขาเรียกว่าผู้จัดทางฟิวเจอร์ของหนังนะคะ ภาพยนตร์นะคะ มาร่วมชมการแสดงในครั้งนี้ด้วยนะคะ ในวงปิดฤดูกาลในครั้งนี้ด้วย ก็เกิดความประทับใจกันกับหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ขนาดครูชุเห็นแล้วครูชุก็ยังน้ำตาไหลตามเลยนะคะ มันมีความรู้สึกตื้นตันใจจนบอกไม่ถูกนะคะ จึงขอบรรยายมาเป็นภาพ และก็มาเล่าให้กับ FC พ่อๆแม่ๆฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เมื่อคืนนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วย และครูชุก็จะเกาะติดสถานการณ์น้องอุ๋งอิ๋งมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ